การที่พี่ทำอย่างเงี้ยคือมันเหมือนการ discredit อะค่ะพี่ แต่วันหลังหนูจะไม่ทำอย่างนี้แล้วจริงๆค่ะพี่
มันไม่ใช่วันหลังวันหน้าวันไหนครับมันคือวันนี้ที่หนูหยิบของพี่ไป
อย่าเล่นกับคนหิวอะคือผมหิวมากตอนนั้น
จะมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีถ้าเขามีตังค์จริงๆอ่ะเขาก็ควรสั่งอาหารกินเองแต่หนูเอาไปกินนะครับหนูกินจนอร่อยเลยหนูกินจนจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่คะคือ หนูเข้าใจว่าพี่โกรธหนู แต่ว่าหนูหนูหนูขอโทษพี่จากใจจริงแล้ว แต่แบบการที่พี่ทำอย่างเงี้ยคือมันก็ทำมันเหมือนการ discredit อะค่ะพี่
<laughs> มันไม่ discredit ครับหนู มันไม่ discredit อะไรเลยพี่ไปบันทึกประจำวันนะครับแล้วพี่ก็บอกว่าเออมีใครขโมยของพี่พี่มีหลักฐานมีรูปภาพมันก็แค่นั้นนะครับคือทุกอย่างมันมีลำดับมีขั้นมีตอนหนูหยิบของคนอื่นไปเพราะด้วยเจตนาที่หนูอยากจะเอาไปกินนะครับเนอะ
ไม่ไม่ค่ะพี่แต่วันหลังหนูจะไม่ทำอย่างนี้แล้วจริงๆค่ะพี่
มันไม่ใช่วันหลังวันหน้าวันไหนครับมันคือวันนี้ที่หนูหยิบของพี่ไป
ช่วงตอนเที่ยงอย่างเงี้ยผมผม work from home เนาะผมก็เลยสั่งสั่งข้าวมาเป็น เค เอฟ ซี ประมาณสามร้อยกว่าบาท ก็เลยสั่งมาวางไว้ทีนี้พอประมาณช่วง สิบเอ็ดโมง เอ่อสี่สิบห้าเนาะไรเดอร์เขาก็มาวางไว้ให้ที่ตึกนี้ผมก็เลยเดินเดินลงมาเอาประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงห้าสิบห่างกันประมาณห้านาทีครับแต่เนี้ยพอเดินลงมาปุ๊บอะมันไม่เจอไม่เจออาหารแล้วเราก็เลยแบบ ตอนนั้นเราหิวมากนะมันเป็นช่วงที่เราแบบเหมือนเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ามาอะไรเงี้ยเราก็เลยเดินลงมาหานิติซึ่งนิติเองเนี่ยเขาก็แบบ เออแบบเออให้ให้เขียนลงบันทึกเอาไว้เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คกล้องวงจรปิดโอเคว่ารู้แล้วว่าเป็นเป็นห้องไหนอะไรเงี้ยที่เดินหยิบไปซึ่งสภาพก็คือเหมือนเป็นผู้หญิงอะเนาะแบบถือของรับพัสดุมาแล้วก็หยิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นตึกไปผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นขออนุญาตนะให้ติดต่อมาหาหน่อยว่าแบบเออแบบ เป็นใครอะไรยังไงหรือว่าลงมาคุยก็ได้ว่าแบบกล่องมันเป็นมันสั่งมาเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้ลงมาคุยอะนี่ผมก็เลยโทรไปอีกสายหนึ่งประมาณว่าแบบเออสรุปแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆประเด็นก็คือเขาเหมือนพูดขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ยมีไรเดอร์มานะเป็นไรเดอร์ที่เป็นเพื่อนของเขามายืนยันว่าของ เค เอฟ ซี ตรงนั้นอ่ะมันเป็นของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคงั้นงั้นลองแบบลองฟังดูซึ่งมันก็ตามคลิปเลยครับซึ่งผมก็ฟังผมก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense เพราะว่าแบบตอนแรกน้องเขาบอกว่าเขาสั่งผ่านแพลตฟอร์มจะส่งหลักฐานมาให้แต่ครั้งที่สองบอกว่ามีไรเดอร์มายืนยันและสุดท้ายคุยไปคุยมาบอกว่าหนูโทรไปเช็คเพื่อนค่ะเพื่อนก็เลยยังไม่ได้มาวางไว้ให้หนูก็เลยสับสนหนูก็เลยหยิบของใครมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือ มันไม่ตรงไปตรงมาทั้งหมดซึ่งมันก็เลยแสดงเห็นว่าเจตนาเขาว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยโอนเงินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอนเงินคืนแล้วให้เรื่องมันจบได้ไหมซึ่งตัวผมเองผมมีความรู้สึกว่าแบบคอนโดเนี้ยมันหายบ่อยคือของมันหายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เป็นตัวแทนพูดอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นมันก็ทำไปเรื่อยหรือน้องคนนี้ก็อาจจะทำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าแบบเออเราก็พูดไปเลยดีกว่าเราก็อัดคลิปไปเลยดีกว่าว่าแบบเจอแล้วคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแบบนี้มันไม่ไม่ควรเกิดขึ้นในบางแสนหรือว่าในคอนโดไหนก็ตามแต่อะไรประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความแล้วก็ให้มันจบที่การแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาจะทนายมาคุยอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีเพราะถ้าเขามีตังค์จริงๆอ่ะเขาจะจ้างทนายเบอร์นี้เขาก็ควรสั่งอาหารกินเองอะผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นอะนึกออกป่ะครับเออก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้อยากฝากบอกอะไรก็หนูทำอะไรหนูก็รู้อยู่แก่ใจครับอาหารมันเป็นสิ่งที่พี่สั่งมาเพราะพี่หิวพี่ก็มีเท่านี้ครับแต่หนูเอาไปกินนะครับหนูกินจนอร่อยเลยหนูกินจนจบเลยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้ว มันก็เป็นเหตุผลที่พี่ก็ไม่พอใจฝั่งพี่เหมือนกันนะครับเนาะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม ยูทูบ ทวิตเตอร์ และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Khaosod ได้แล้วค่ะ